มาวันนี้เราเออระเหยกันมาระดับหนึ่งแล้ว เรามาอ่าน Comment แล้วก็
ดีมาก
ไหลๆกันไปเรื่อยๆ ดีกว่า
ได้
เอองั้นเรามาอ่าน Comment กันอยู่กันไปเรื่อยๆ ชิวๆ สบายๆ วันนี้ Comment ค่อนข้าง ก็กลางๆนะไม่ได้เยอะอะไร อาจจะมีหลายอันที่แบบไม่ยาว แต่เปิดมาอันแรกก็ยาวเลยของดาร์ชาบุตินี่หว่า จากคลิป Banisher Ghost of New Eden อ๋อ แต่ไลฟ์ part นี้น่าจะเป็น part ที่อ่าไม่รู้ว่าเป็นอ่าน Comment หรือว่า หรือว่าคุยหลังเล่น Finding Paradise เนาะแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Finding Paradise อ่ะอ่าเออเนี่ยนี่คือพอเราเปิดจอเป็นพอเราเปิดจอเป็น เอช ดี อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างซีดลงไปเลยเนาะเท่าที่เราเช็คจอข้างๆแบบจอ โอ บี เอส อะไรพวกเนี้ยมันซีดไปเลยไม่รู้อ่านอ่านตัวอักษรเห็นหรือเปล่า แต่ก็เรากลัวว่าถ้าเรากดปิด เอช ดี อาร์ ตอนนี้ โอ บี เอส มันจะกระตุกอะ่ะ เพราะงั้นทุกคนดูแบบนี้กันไปนิดนึงก็แล้วกันเนาะสัญญาที่บอกว่าเฟย์ลบเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับโซเฟียหลัง
รีคอมแป๊บหนึ่ง
เอาจ้ะสัญญาที่บอกว่าเฟย์ลบเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับโซเฟียหลังได้ดูโฆษณาของซิกมันมันจะอยู่ในช่วงเพลง Wish My Life Away ฮะ คือท้ายสุดก่อนที่เฟย์จะมาคุยเลย จะเป็นฉากที่ทะเลาะกับโซอ่าทะเลาะกับโซเฟียในครัว และภาพในจอโทรทัศน์เป็นของโฆษณาซิกมัน เฟย์ได้เปลี่ยนความทรงจำใหม่จากตำแหน่งของโคลินกับโซเฟียในครัวกลายเป็นนั่งดูทีวีด้วยกัน แต่ว่าไม่ใช่โฆษณาซิกมันแล้ว แต่เป็นหมารูด็อกเห่าในวันคริสต์มาสแทน และฉากต่อไปคือผลพวงจากเหตุการณ์ที่เฟย์นำโฆษณาออก เป็นฉากที่โคลินได้มาที่บริษัทซิกมันเพื่อมาเซ็นสัญญา ฉากนั้นเปลี่ยนไปเป็นโคลินขับรถผ่านไปเลย และป้ายโฆษณาหน้าบริษัทก็ถูกเปลี่ยนเป็นมองไม่เห็น เพราะว่าโดนหิมะบังแทน อ่า โอเค พอเข้าใจแล้ว ก็คือคือเรื่องโอเค อันนี้อันนี้มันอยู่ในฉากเพลงไงที่แบบเวลาเวลาพอมันฉากเพลงขึ้นเราเอามาเราจะแบบมองมองผ่านๆไปนิดนึงเฮ้ยจริงๆถ้าต่อให้เราตั้งใจเล่นนะตรงนี้เราก็จะไม่เห็นเหมือนกัน เพราะว่าแบบโดยธรรมชาติของเราเป็นงั้นนะแต่ก็คุยแชทด้วยอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะเออแต่ขอบคุณนะขอบคุณที่บอกนึกออกแล้วนึกออกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้ตรงที่มันแบบเป็นแบบดำๆแล้วก็ไล่ไปทีละก้อนๆอ่าฮะอ่าจริงจริงเว็บ ยู ไอ ยังไม่รองรับ เอช ดี อาร์ เลย แล้วก็อย่าว่าแต่เว็บเลย เอาตัว Windows ยู ไอ อ่ะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> จริงจริง เออเพราะงั้นแต่มันยังพอมองเห็นก็ก็อ่ายังอ่านได้มันยังอ่านได้ละมั้งอ่ะแล้วก็เป็นเรื่อง Finding Paradise แบบยาวๆเลย Sentimental แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Sentimental แปลว่าลึกซึ้งมากอ่าขอบคุณมากที่แบบเข้าใจในความลึกซึ้งของเกมนี้แต่เกมนี้แบบสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ Faye is Colin best friend because she is him Faye เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของโคลินแน่นอนเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของเขาเอง แบบอืมใช่มันคือตัวเขาเองอ่ะเพราะงั้นแบบความเข้าอกเข้าใจกัน มันจะไม่มีแบบความรู้สึกเชิงชู้สาว ซึ่งมันได้ feeling แบบที่แปลกมากเลยก่อนนะเนี่ยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถึงไม่มีความรู้สึกเชิงชู้สาวเลยกาเฟเนี่ยอ๋อเพราะว่าเขาเป็นแบบเขียนมาว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยอืมเออพิมพ์ทิ้งไว้รู้นะว่าต้องอ่านเอ้าแวนเบอร์หนึ่ง จะอ่านอ่านจะอ่านอ่านอ่านครับ <laughs> อะไรเนี่ย จากจากคลิปตอบ Comment เออต่อมาจากคลิปมหากาพย์ spoil ไททันเคนนี่เห็นอูริเป็นเจ้านายเหมือนที่เอเรนบอกว่าเหมือนที่เอเรนบอกเลยว่าตระกูลอัคเคอร์มันน่ะจะมีเจ้านายเสมอเช่นริไวมีเออร์วินมิคาสะมีเอเรนส่วนเคนนี่ก็มีอูริเราว่าใช่คือไอ้ทฤษฎีเนี้ยถึงแม้มันจะเป็นทฤษฎีที่แบบฟังดูเอเลนเหมือนคิดขึ้นมาเพื่อหลอกมิคาสะมากกว่าแต่เราว่ามันยังไม่มีเรื่องอะไรเลยที่ที่สามารถหักหักทฤษฎีนี้ลงเออว่าเส้นทางของอัคเคอร์มันอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอซึ่งเส้นทางนี้มันเกิดมาจากไหนเราว่ามันน่าจะเกิดมาจากการแบบตัดต่อ ดี เอ็น เอ ของของคนที่มี Founding Titan ยุคก่อนๆยุคที่ชาวเอลเดียรุ่งเรืองมากๆมันมันเป็นไปได้จริงๆเรื่องที่ว่าอัคเคอร์มันตระกูลอัคเคอร์มันจะจะรับใช้จะรับใช้ใครบางคนเสมอเดิมทีก็ต้องรับใช้ตัวไททันก่อกำเนิดนะนะแต่ว่าหลังๆก็คือมันก็เพี้ยนขึ้นไปเรื่อยๆอืมจริงทฤษฎีนี้เนี่ยแบบถึงแม้จะไม่มีอะไร support แต่ก็ไม่มีอะไรมาหักล้างลงจริงๆต่อมาจากเรื่อง Silent Hill F นั่นสิครับฮินาโกะด้านที่ต่อต้านก็ได้ support อุปกรณ์จอต่อสู้จากเทพซึกุโมกามิถึงได้มีอาวุธใช้ตลอดแถมเป็นพวกแบบท่อแป๊บเก่าๆไอ้พวกนี้อะไรเก่าๆด้วยใช่ไหมส่วนฮินาโกะในด้านการยอมรับการแต่งงานก็ได้มือจากเทพอินาริเทพจิ้งจอกมาใช้ก็เลยแบบเป็นการสู้กันของสองตัวตนที่มี backup โดยเทพคือเราอาจจะมองเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆว่าแบบเอ้ยในเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นจริงเป็นแค่การแต่งงานเรื่องระหว่างแบบเอ้ยนิสัยสองอันตัวตนสองอันแล้วก็สู้กันฝั่งไหนชนะแล้วก็เราก็เปลี่ยนนิสัยไปเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าเรื่องเทพเนี่ยก็วางไม่ลงเหมือนทฤษฎีของตระกูลอัคเคอร์มันเลย <laughs> เอาเอามาเชื่อมกันเออสองอันเนี้ยได้ไว้บรรยากาศเดียวกันเลยว่าเฮ้ยมันดู conspiracy มากเลยอะแต่ก็ไม่มีอะไรเอา conspiracy นี้ลงเลยอะเออแปลกดีอ่ะต่อมาจากคลิปอ๋อ dump session อันนี้ก็คือคุยกับเพื่อนไปครึ่งชั่วโมงก็เลยไม่รู้จะตัดเป็นคลิปอะไรก็จะตัดเป็นคลิป dump ไปก็แล้วกันอ่าตอนนี้คลิปคลิปของเราเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทสองประเภทคลิปหนึ่งก็คือคลิปอ่ามันจะอยู่ใน playlist ที่เรียกว่า talk ใช่ไหม talk อ่ะถ้าสมมุติเราไปเปิดเราไปเปิดดูช่องเราอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมี playlist บนที่เรียกว่า talk เนี่ยทันจะ talk มันจะเป็นหัวข้อที่แบบเออมีหัวข้อนิดนึงส่วนใหญ่มันจะมาจากการที่เราแบบเขียนสคริปต์มาก่อนเพื่อที่จะมาคุยหรืออะไรพวกนี้ส่วนอันข้างล่างเนี่ยเรียกว่า dump ที่ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่ามันต่างกันไหมแต่มัน dump เนี่ยก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วพอตัดจนมันได้ยาวในระดับหนึ่งอ่ะก็ก็จะตัดมาเป็น dump เมื่อก่อน dump ก็คือตัดเศษๆมาเนี่ยหกนาทีแปดนาทีอะไรอย่างงี้แต่หลังๆอ่ะเราเริ่มจะเอา dump หลายๆอันมาต่อกันคลิปมันก็เลยคลิปมันก็เลยยาวขึ้นเออเพราะงั้นทุกคนว่า ทุกคนว่าเราควรจะตัดคลิป dump นานยาวขนาดไหนดี เพราะตอนนี้คลิป dump ควบคุมความยาวได้ไงเราก็แค่เอามาต่อต่อต่อกันแล้วอัพเมื่อไหร่ก็อัพเมื่อนั้นน่ะเออคลิปหนึ่งนี่แบบควรจะยาวเท่าไหร่ดี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยบวกลบมายี่สิบเก้านาทีครึ่งชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันถามความเห็นถามความเห็น ผมอยากดูไททันให้จบดูไม่จบสักทีดูใหม่หลายรอบแล้ว พอดูดูไปแล้วก็ดอง แล้วก็มีเรื่องอื่นมาให้ทำไปแล้วหลุดโฟกัส ดูไม่ถึงตอนจบสักที รอบที่ดูได้ไกลที่สุด ก็ดูไปจนถึงช่วงที่โตแล้ว และสุดท้ายก็ดองยาวจนลืมอีกแล้วสำหรับเรานะเราอ่านไททันเราเรื่องเรื่องที่เราแตะไททันครั้งแรกเนี่ยคือการอ่านมังงะ และเราว่าการอ่านมังงะของไททันน่ะได้ pacing แบบหนึ่งพอเราอ่านมังงะแล้วเรามาดูอนิเมะเรารู้สึกเหมือนว่าอนิเมะอ่ะมันมันช้านิดนึงเหมือนกัน คือ feeling ในการอ่านในการดูอนิเมะเนี่ยมันแปลกเลยว่าแบบเฮ้ยฉากนี้มันอยู่นานขนาดนี้เลยเหรอฉากนั้นมันอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าตอนที่เราดูตอนที่เราอ่านเป็นมังงะ ตรงไหนที่แบบ minor detail มากๆแล้วก็เปิดข้ามๆข้ามๆไปเลย นั่นเลยทำให้แบบโอ้เราสามารถมองเข้าไปในอนิเมะได้ เพราะว่าเรารู้เรื่องจากมังงะมาระดับหนึ่งแล้ว เราเราแนะนำว่าลองอ่านดูก็ดีนะ ลองอ่านดูก็ได้เพจถ้าหากว่าเรารู้สึกเหมือนว่าแบบเออมันหนืดมาอะไรพวกเนี้ยเรื่องเรื่องการอ่านเนี่ยจะทำข้าม pacing เรื่องนี้ไปหมดเลย แบบ come back roll back กลับสู่วิถีแห่งการอ่านนะสำหรับเราเราไททันจบครั้งแรกคือการอ่านส่วนอนิเมะเนี่ยยอมเลยยืดยืดจริง แต่ว่ามันทำให้เราแบบต้องโฟกัสในรายละเอียดที่เดิมทีเราไม่ได้โฟกัสในมังงะเยอะ แต่สำหรับคนดูแล้วก็คือมันมันไม่เบื่ออะไรไงมันก็มันก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่ามีมีปัญหาแบบนี้ก็ลองอ่านดูก่อนก็ได้เมื่อวานไม่ได้ดู เดี๋ยวไว้ดูแล้วได้ดูหรือยังเนี่ย <laughs> อันนี้คือคุยแบบคุยอะไรก็ไม่รู้เลยยาว ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็เลยตั้งชื่อว่าอ๋ออันนี้เพื่อนมา <laughs> มันถึงได้ไปอยู่ใน dump session ไงอ่าอ่าต่อมาจากคลิปสอนใช้ โอ บี เอส อันนี้เป็นคลิปที่แบบเราตั้งใจทำมากเลย แต่ว่ายอดวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรทำไว้ให้มีก่อนว่าเป็น reference แล้วก็ใครถามเรื่องไหนก็เอาอันนี้ไปแปะใส่หน้าให้ นี่แหละที่ต้องการขอบคุณครับจานขอบคุณครับขอบคุณครับกับกด subscribe ไซส์สครับให้ด้วยขอบคุณขอบคุณอ่าอันนี้ก็คือของเราเองไม่มีอะไรอ่าการจากการไลฟ์ เอช ดี อาร์ แล้วก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะว่า ยู ไอ อะไรพวกนี้ของเรามันไม่ใช่ เอช ดี อาร์ เออไททันผมอ่านมังงะแต่ รายละเอียดอะไรนะไททันผมอ่านมังงะแต่รายละเอียดตลอด จนมาเจอเพื่อนอ่านดูแต่รูปเลยพลาดเฉลยตัวไหนเป็นตัวไหนเป็นไททันยักษ์ไททันเกาะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องเล็กๆด้านซ้ายมือนี่แหละอ๋อ <laughs> ไอฉากเฉลยที่แบบเออเอเลนฉันฉันคือไททันเกาะส่วนไอหมอนี่คือไททันมหึมาแบบอ้าวเปิดไป ตอนตอนเราอ่านตอนเราอ่านครั้งแรกคือแบบตอนนั้นเราไม่ได้ข้ามแต่เราแบบแล้วพอเปิดไปหน้าต่อไปปุ๊บแม่งระเบิดบึ้ม <laughs> บึ้มเลยแปลงร่างแล้วคือแบบการอ่านมังงะเนี่ยมันจะได้ feeling อย่างหนึ่งก็คือไอ้ส่วนที่มันเล็กอ่ะเราจะโฟกัสมันน้อยใช่ไหมแล้วพอหน้าต่อไปอ่ะตอนที่มันแปลงร่างเป็นไททันเกาะกับไททันมือมาคือมันเอาสองหน้ามาต่อกันเป็นภาพใหญ่อ่ะแบบอืม <laughs> แล้วแบบมันดูยิ่งใหญ่แบบโอ้ดูใหญ่เกินจริงมากศิลปะในการเล่นกับกรอบของมังงะเนี่ยนะมีเสน่ห์มากเลยเหมือนกันเออว่าเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ดีกว่าน่าสนใจน่าสนใจว่าแบบกรอบที่ไม่มีอยู่จริงกรอบที่สุดท้ายก็วาดเกินกรอบกรอบใหญ่กรอบเล็กแบบการสื่อการจัด layout เนี่ยเป็นเสน่ห์ในการอ่านมังงะมากๆเลยกลัวมังงะอย่างหนึ่งเพราะน่าจะราคาแพงปกติอ่านแต่พวกนิยายราคามันรับได้เพราะว่าได้สารเยอะแต่มังงะเล่มหนึ่งอ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วราคาเล่มหนึ่งหลักร้อยสมัยก่อนเล่มหนึ่งสามสิบห้าบาทเองไททันเนี่ยอยู่ในเฟสของการเปลี่ยนเวลาพอดีเอ้ยเปลี่ยนราคาพอดีเพราะว่ามันเป็นมังงะแบบมันเป็นมังงะที่เขาเรียกว่าอะไรนะสิบปีอ่ะแล้วสิบปีคือราคาเนี่ยนะเป็นเป็นไปตามราคาตลาดเลยก็คือเอ่อเล่มเล่มหนึ่งเนี่ยนะแบบสี่สิบบาท <laughs> แล้วเล่มสุดท้ายมันเล่มสามสิบกว่าๆก็คือร้อยกว่าบาท <laughs> เออเพราะงั้นเออไททันเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบเห็นเห็นราคาหนังสือการ์ตูนแบบตลอดสิบปีที่ซื้อมาเลยอืมอ่าต่อมาจากคลิป Banisher Ghost of New Eden อ๋ออันอันนี้เป็นน่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับมอนิเตอร์การเลือกจอแยกจอควรดูสเปคไหนบ้างอะไรประมาณนี้ขอบคุณมากไม่ไม่คิดว่ามันจะมีมอนิเตอร์หลากหลายขนาดนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่คนเล่นเกมหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบสนใจเรื่องสเปคมากๆมันมันก็เป็นความรู้ที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่แต่รู้ไว้ก็ดีใช่ไหมเอออ่ะต่อมาจากคลิป Spoil Anime Attack on Titan ซีซั่นสองด้วยโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะมีคลิปทุกซีซั่นแล้วก็เอาซีซั่นมาต่อกันเป็นมหากาพย์อีกทีหนึ่งเนาะเออ <laughs> ต่อมาจากคลิป Flydigi Vader สี่ Pro จอยที่เราใช้อยู่ จอยรองรับมือถือที่ ซี พี ยู เป็น Dimensity ไหม พอดีถามร้านเกมเซอร์เขาบอกไม่รองรับ แต่คนอื่นบอกว่าใช้ได้หมด ผมเลยสับสนนิดหน่อยคำตอบก็คือเราไม่รู้อ่ะอย่างแรกนะคำตอบใหญ่สุดเลยนะ คือตอบว่าเราไม่รู้ก่อนนะ เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่มี ซี พี ยู Dimensity แต่สิ่งที่จะบอกหลังจากนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ว่ามันควรจะได้ ถ้าหากว่าเราจะเล่นจอย Flydigi Vader สี่ Pro ตัวเนี้ยด้วยมือถืออ่ะมันจะต้องต่อบลูทูธถ้าหากต่อให้มันเป็นมือถือ ซี พี ยู Dimensity อะไรนั่น ถ้ามันต่อบลูทูธได้ มันก็ควรจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ตอบด้วย logic ไงไม่เคยทดลอง เพราะฉะนั้นคำตอบใหญ่สุดก็เลยขอตอบว่าไม่รู้แล้วกันฮะ เช็คในเมฟไททันรวมเล่มจบราคา สองพันสามร้อย จุกๆ สองพันสามร้อย คิดซะว่าอะไรซื้อ Ghost of Yotei บวกอีกสามร้อยบาทแล้วกัน เออ คิดคิดแบบนี้คิดว่าราอ่ะสองพันสามร้อยราคาเกมเกมเดียวเองนะ ใช่ไหมอ่าคิดคิดในแง่นั้นนะ แต่ถ้าเกมลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสักแปดเกมได้อะ โอ้ย ป้ายยาเก่งป้ายยาเก่ง เราว่าพอมันเป็น Netflix หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็ก็ดูง่ายใช่ไหมหมายถึงว่าไททันมันไอ้นี่ใช่ไหมแบบมันก็มันก็แบบรู้สึกไม่ค่อยเสียดายมันเดือนไม่กี่ร้อยเลยอะไรเงี้ยว่าแต่มันไม่มีเว็บการ์ตูนที่เป็นอ๋อมันไม่ลงพวกไอ้ subscription มังงะใช่ไหมพวกแบบมังงะ plus อะไรพวกนี้ไม่มีเนาะเออเราเราไม่ไม่ค่อยได้อ่านการ์ตูนมานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าไททันเนี่ยคือเราซื้อเป็นเล่มจริงๆผมอ่ะอ่าน Eyeshield ยี่สิบเอ็ดไม่จบอุตส่าห์รอฉบับตีพิมพ์ใหม่ตั้งนานพอออกมาจริงๆครึ่งหมื่น <laughs> ผมนี่เลิกไปเลยไม่อ่านก็ได้ ไม่รู้จะว่ายังไงเลย เออ ยอมยอมเออมีเพื่อนเราติด Eyeshield เหมือนกันพวกสไตล์อะไรนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนี่คือคนเขียน Eyeshield คือคนเขียน Death Note ใช่ไหมเออเออแบบแบบฉีกแนวแบบฉีกแนวจัดๆต่อมานี่จากคลิปคู่มือเลือกจอคอมจริงๆสรุปครบมากคลิปดีจริงๆขอบคุณมากฮะ เอฟ ที ผู้ติดตามคลิปเรามาตลอดแต่ว่าในไลฟ์ไม่เคยอยู่ <laughs> เขาอาจจะไม่ว่างตอนนี้ไงแต่เขาก็แบบดูย้อนหลังอะไรประมาณนั้นอาจจะมีมาบ้างมีมาบ้าง เอฟ ที นี่คือเจอแต่ใน Comment จริงๆแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของการการอ่านแชทของ เอฟ ที คืออยู่ใน Comment ล้วนๆอ่าต่อมาจากคลิป spoil อาคางิที่เราทำไม่จบ <laughs> ไคจิไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยครับใช่ครับเราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> เรารู้จักแต่อาคางินางโงอะไรพวกนี้เพราะเราก็ไม่สนใจเราสนใจแค่อาคางิกับคู่ต่อสู้ของอาคางิเท่านั้นเองสนุกนะสนุก spoil ไพ่นกกระจอกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าณตอนนั้นเราบ้าคลั่งมากแบบต้องเปิดเปิดกดไว้ข้างนึงแล้วก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าแบบเขาเขาต้องการยาคุอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบยากยากซึ่งเราก็เลยทำได้แค่นั้นไงเพราะว่าแอนิเมะมันก็ยาวแล้วก็แล้วมันก็ทำยากกว่ากว่าจะคลอดออกมาแต่ละแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะ research เยอะแต่ว่าสนุกจริงๆสนุกจริงๆอ่ะกลับมาที่คู่มือเลือกจอมอนิเตอร์ขอบคุณมากกำลังรอคลิปนี้อยู่เลยนะตามนั้นแหละฮะหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายหลายท่านแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยนะถ้าถ้าคุยกันแบบประสบการณ์การใช้ส่วนตัวของจอมินิ แอล อี ดี เนี่ยนะเฮ้ยมืดมันสวยมืดมันสวยแต่สว่างไม่สวยคือสว่างอะสว่างมากๆเลยสว่างมากๆแต่มันพอสว่างปุ๊บเราจะรู้ว่ามันเป็นจอ แอล ซี ดี อะแต่มืดเนี่ยนะมืดเนี่ยใกล้ โอ แอล อี ดี เลยอ่าแบบมืดสวยมาก contrast แบบสวยมากหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไอจอของเรามันเป็น วี เอ ก็ได้เออมันก็เลยไม่สดเท่า ไอ พี เอส เหมือนเหมือนเดิมแต่เราว่ามันมันเยี่ยมอ่ะมันเยี่ยมแบบเออเรื่องเรื่อง contrast ratio เรื่องความมืดอะไรพวกนี้อู้ว้าวอะไรประมาณนั้นเลยจอ mini แอล อี ดี แต่เท่าที่ใช้ส่วนตัวนะตอนนี้ก็มีเรื่องที่เราเคยคุยกันใหม่เบอร์หนึ่งไว้ตอนเช้า ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ส่วนตัวอะไรมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราทุกคนเข้า Discord ได้นะลิงก์อยู่ใน description จะได้รู้ว่าเราคุยอะไรณตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องเออเขาชื่อว่าอะไรนะเอ่อ color subsampling ใช่ไหม chroma subsampling ที่ ถ้าหากว่าเราใช้ Notepad แล้วกันอ่า Notepad อันนี้ลบไป Notepad Chroma Subsampling อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่เคยไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันคืออะไร ที่แบบมันจะมีจอเพศอ่า สี่ต่อ สี่ต่อ สี่ Family Game ไม่ใช่ สี่ต่อ สอง ต่อ สอง ถ้าใครเคยเห็นเลขพวกนี้เอ่อสี่ต่อ สอง ต่อ ศูนย์ อะไรประมาณนั้น Chroma Subsampling มันคืออะไร ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับจอเราก็คือจอเราเนี่ยมันเป็นจอ ทู เค หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์แล้วถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเล่น เอช ดี อาร์ แปลว่าเราจะต้องใช้สี สิบ บิต อ่า สี สิบ บิต แบบ Chroma Subsampling แบบเต็ม ผมที่กากคอมขั้นสุดจะบอกเลยว่าไม่เคยเห็นฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูมันอยู่ตรงไหนนะ มันคลิกขวา NVIDIA Control Panel Hello อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ตาจะบอด NVIDIA Control Panel เนี่ยตรงนี้ Chroma Subsampling มันอยู่ตรงนี้เนี่ย Color Format เนี่ย สี่ต่อ สอง ต่อ สอง สี่ต่อ สี่ต่อ สี่ หรืออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนเล่นธรรมดาเลยนะ เปิด เอช ดี อาร์ เลยแบบธรรมดา ไม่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 เปิด เอช ดี อาร์ ก็คือไม่เห็นหรอก แต่อันเนี้ยมันจะเริ่มมีผลตอน เอช ดี อาร์ ซึ่งคอมเราอ่ะมันเป็นคอมที่เล่นอะไรนะ ทู เค หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์คอมเราไอจอจอเราเป็นจอนี้ แต่ว่าพอเป็น เอช ดี อาร์ ปุ๊บเอ้ย มันเล่น ทู เค ได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เอ้า เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเอา bitrate ไปใส่สี สิบ บิตใช่ไหม เพราะว่าเดิมทีถ้าเป็นธรรมดาไม่ใช่ เอช ดี อาร์ มันเป็นสี แปด บิต แต่ว่าถ้าหากว่าเราเปลี่ยน Chroma Subsampling เปลี่ยนจาก สี่ต่อ สี่ต่อ สี่ เป็นอย่างอื่นอ่ะ มันจะกลับไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ได้เหมือนเดิม แปลกประหลาดมากไหมอ่า เพราะว่าเพราะเพราะว่าวิธีจัดการสีมันไม่เหมือนกันสำหรับเราเราก็รู้แค่นี้ แต่อาโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะ Chroma Subsampling คืออะไรถ้าอธิบายคร่าวๆเนี่ยนะ ก็คือ สี่เนี่ยคือเลขมาตรฐานว่าข้อมูลส่งมามีเท่านี้ แต่ถ้าหากว่ามันเข้ามา สี่ แล้วก็ส่งต่อไปอีก สี่ เลย อันนี้คือการเก็บข้อมูลครบ ครบเลยครบ แต่ถ้าหากว่ามันเป็น สี่ แล้วย่อไปเป็น สอง ต่อ สองเนี่ยก็คือมันเก็บสีพิกเซลนั้น แต่เก็บสีข้างๆพิกเซลนั้นในแนวตั้งแค่ สอง แล้วเก็บสีแนวนอนพิกเซลนั้นแค่ สอง เท่าที่เราเข้าใจมามันจะทรงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครเล่น เอช ดี อาร์ แล้วเฮิร์ตมันไม่ถึงอ่ะสามารถไปเปลี่ยน Chroma Subsampling ได้แล้วมันจะทำให้เฮิร์ตเรากลับมาวิ่งสูงขึ้น ตอนนี้จอเราวิ่ง ถ้าไอจอคอมเล่นเกมเนี่ยวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมแล้ว ก็คือมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนตรงเนี้ยแต่ว่าภาพมันไม่เหมือนกันเนาะแบบมาเปลี่ยนตรงเนี้ย color format เนี่ย อาร์ จี บี เนี่ยคือเต็ม ส่วนที่เหลือก็คือย่อแบบใดแบบหนึ่ง อืม ประมาณนั้น อ่า น่าสนใจไว้กลับบ้านจะไปลองกดดูให้เป็น สี่ต่อ สี่ต่อ สี่ ใช่ไหมฮะ ใช่ อ่า เดิมที เดิมทีของเราอ่ะ เดิมทีของเราสมมุติในหน้าหน้าตรงนี้ใช่ไหมของ NVIDIA ถ้าสมมติใช้การ์ดจอ NVIDIA นะ ก็คือ color format เนี้ย อาร์ จี บี เนี่ยแหละ มันเต็ม อาร์ จี บี เท่ากับเต็มที่สุด อ่ อาร์ จี บี เท่ากับเต็มที่สุด แต่ถ้าหากว่าถ้าหากว่ากด อาร์ จี บี ส่วนสีเนี่ยแปดบิตหรือสิบบิต สิบบิตก็คืออู้แสดงสีได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้ เดิมทีคนจะตั้งไว้ที่แปดบิต แต่ว่าถ้าสิบบิตก็คือแบบเปิด เอช ดี อาร์ ประมาณนั้น ถ้าหากว่าเราแบบเดิมทีเมื่อก่อนเราเจอปัญหาว่า อ๋อ ถ้าเรากดสิบบิตแล้วกด อาร์ จี บี เนี่ย มันจะดัน refresh rate ไม่ได้ คือท่อมันเต็มแบบ bandwidth มันเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเปลี่ยนตรงเนี้ยปุ๊บกดสิบบิตแล้วเฮิร์ตมันก็จะสูงเหมือนเดิม ไปลองเล่นดูได้ อ่า ผมลุ้นตรง color range เท่ากับ limited เนี่ยแหละวันนี้ จอคุณทันจะสีเพี้ยนไหม เท่าที่เราไปลองวิ่งมา ยังแยกไม่ออก เท่าที่เท่าที่เราไปลองวิ่งมาเลยนะ ในเปิดวิดีโอ เอช ดี อาร์ หรือว่าหรือว่าลองแบบลองไปเดินในเกมอะไรเงี้ยแยกไม่ออก แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาตรงที่มันมืดมากๆกับสว่างมากๆใช่ไหมงั้นก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งอืม ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ไม่ <laughs> รู้จะว่ายังไงอ่ะเออ ประมาณนั้นแล้วกันอ่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราข้ามไปตอนเรื่องการซื้อมอนิเตอร์ด้วยแหละ เพราะจริงๆไม่ค่อยเกี่ยวเนาะ แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีเรื่อง chroma subsampling เนี่ย คือมันพยายามเก็บข้อมูลไม่ครบเพื่อให้เราเห็นชัดกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ Call of Duty Black Ops หก แคมเปญที่เขาปล่อยฟรีอาทิตย์หนึ่ง เราเข้าเกมได้ในวันไลฟ์แล้ววันต่อมาเราก็เข้าไม่ได้แล้ว ช่างน่าเศร้ามาก คลิปก็เลยจะถูกตัดไว้ตรงนั้นขาดสอง mission สุดท้าย ซึ่งเราไปดูมาแล้ว แม่งคือเล่นเป็นซอมบี้อีกรอบหนึ่งอ่ะเออเล่นแบบเจอซอมบี้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็โอ้ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไร Black Ops Black Ops หนึ่ง ดีกว่า Black Ops หก อาร์ ไอ พี จริงสำหรับเราเนี่ยนะ สิ่งที่พยายามฆ่า Call of Duty ที่สุดเลยนะ ก็คือ launcher ของมันเนี่ยแหละ โอ้ปวดหัวมากเลยแบบ แล้วแล้วทำให้เราแบบมอง Battlefield หก แบบดีขึ้นมาเลยอ่ะแบบ โอ้โห Call of Duty เอาไม่ลงอ่ะ เพราะอะไร เพราะ Battlefield หก มันไม่มีปัญหา <laughs> มันไม่มีปัญหา คือถ้าหากว่าการ์ดจอเราไม่ถึงแล้วเราปรับสเปคสูงเกินไปอ่ะ สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือเราควรจะได้เฟรมน้อยใช่ไหมควรได้เฟรมน้อยๆเลย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับ Call of Duty ก็คือ คุณจะได้เฟรมเยอะนะ แต่ว่าเกมคุณจะ crash แบบอ่าอ่าไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวกูจะบ้าประมาณนั้น ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันของฟรีเราจะไม่บ่นมาก ร้อยห้าสิบกิกอะความความใหญ่ของ Call of Duty Black Ops อะเราก็เลยต้องรีบตัดสินใจไงว่าจะเอาหรือจะไม่เอา ซึ่งเราตัดสินใจว่า bye <laughs> ต่อมาคลิปยิ่งพูดยิ่งป้ายยาตัวเอง เออไอคลิปนั้นนะพูดไปพูดมานะ พูดไปพูดมากดซื้อจอเฉยเลยใช่ไหมช่วยขยายเรื่องซื้อการ์ดจอหน่อยครับกำลังจะตัดสินใจเอา หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ดี ซื้อแล้วเปลี่ยนหรือว่าใช้นานๆขอความคิดเห็นหน่อยครับ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถพูดได้ว่าทำไว้แล้วทำไว้แล้วแต่ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอะดิ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาลิงก์ไปแปะไว้ให้ เอฟ ที เพราะเรื่องนี้คือคือเรื่องที่พูดไว้แล้ว แต่ว่าโอ้โห และคลิปเรายิ่งเยอะๆอยู่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันไม่น่าจะเก่าขนาดนี้นะ อื มใครก็ได้ช่วยด้วยไอคลิปที่เราพูดระหว่างซีรีส์หกสิบกับเจ็ดสิบมันอยู่ตรงไหนวะอ่า วี แรม เจอละต้นทุนหรือการตลาดเอ่อเราทำไว้แล้วอยู่นะครับแต่รวมๆก็คือถ้าการ์ดเจ็ดสิบแรมเต็มก็ลด setting ได้เรื่อยๆแต่ถ้า การ์ดแบบ สองหมื่น สองหมื่น ทุกห้าปีกับการ์ดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นทุกสองปีก็แล้วแต่พิจารณาเลยฮะเออประมาณนี้ก็แล้วกันไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่าเอาจริงๆนะคนเราอาจจะซื้อการ์ดจอตัวไหนเนี่ยนะคือแล้วแต่แล้วแต่ความพอใจจริงๆสถานการณ์ของแต่ละคนเงื่อนไขของแต่ละคนเนี่ยนะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าเราพูดแล้วแหละว่าการ์ดเจ็ดสิบอ่ะโอ้โหถ้าซื้อมาตอนแรกก็ปรับ Extreme ได้แล้วก็ค่อยๆลดมา Extreme แล้วก็อ่ะ High แล้วก็ Medium แล้วก็เริ่มดัน ดี แอล เอส เอส ขึ้นไปสูงๆขึ้นเรื่อยๆลด Resolution คือมันลดได้หลายขั้นมากถ้าว่าการเราปรับไปได้สูงแต่ว่ามันแล้วแต่ความพึงพอใจอ่ะถ้าจะเล่นได้นานก็เล่นได้แต่ถ้าเสพติดกราฟิกก็มันก็จะต้องอัพไปเรื่อยๆแล้วก็แพงด้วยอืมต่อมาคลิป Attack on Titan อีกแล้วอันนี้เป็นซีซั่นสี่ตอนสุดท้ายก็คือตอนท้ายสุดเลยนี่ว่าโอเคดูทุกตอนจนจบขอบคุณมากๆครับโอ้ขอบคุณจริงๆนะเราไม่อยากจะตัดกำลังใจนะแต่ว่าเราอยากจะบอกว่าตอนที่เราตอนที่เราเอาไปทำรวมเป็นมหากาพย์อ่ะมันจะมันจะขาดตอนสุดท้ายไปซึ่งนั่นอ่ะก็เลยทำให้เราพากเพิ่มเข้าไปในตอนมหากาพย์เพราะฉะนั้น <laughs> ขออภัยด้วยมันอาจจะยังไม่ครบแต่มันน่าจะนาทีสองนาทีเองเออยังไงก็ตามนะขอบคุณนะสี่ซีซั่นเนี่ยซีซั่นสี่ตอนที่สามสิบห้าเนี่ยนะตอนที่สี่ สี่ซีซั่นมีสามสิบห้าใช่ไหมซีซั่นสี่มีสามสิบห้าซีซั่นสามอีกยี่สิบซีซั่นสองอีกสิบก็เจ็ดสิบแล้วซีซั่นหนึ่งอีกยี่สิบห้าก็คือนี่แบบเขาดูมาเป็นร้อยคลิปนะก็ขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณฮะเออต่อมาคลิปยิ่งพูดยิ่งป้ายยาตัวเองชอบเสียงพี่จังไมโครโฟนล้วนๆฮะไมโครโฟนล้วนๆบอกเลย <laughs> ไม่ไม่เราดีเสียงเราก็เลยดีไม่ดีทำให้สามารถปรับเอฟเฟกต์ให้เสียงที่ดีมันเด่นขึ้นได้ซึ่งนั่นนั่นคือนั่นคือความทุ่มเทชนิดหนึ่งในการ <laughs> เลือก setting ที่ดีที่สุด <laughs> เรื่องเรื่องคอนเทนต์อาจจะเน้นน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าเรื่อง setting หรือคุณภาพของนี่เราชอบทดลองไปเรื่อยอยู่แล้วอ่ะมานั่นก็เป็น Comment ทั้งหมดที่เรามีในวันนี้อ่ะมาเช็คกันดูเลยว่าสีแบบ limited นั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอุ๊ยกดผิดอืมสำหรับเราเนี่ยนะเราว่าไอ้พวกผ่าน Capture Card อะไม่มีปัญหาสิ่งที่มันจะมีปัญหานะก็คือก็คือไอ้ไอ้หน้าจอหน้าจอปกติอะเวลาอัดผ่านคอมเครื่องเดียวกันนี่มันซีดเนี่ยดูดิอันเนี้ยจอเปิด เอช ดี อาร์ ผ่าน Capture Card เนี่ยเดี๋ยวเราเปิด Control Panel ให้ดู เอช ดี อาร์ ผ่าน Capture Card เอ้าไม่เป็นไรเว้ยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ทู เค แต่ว่าต้องปรับเป็นไอ้นี่ไงเป็น Limited อ่ะเออเป็น Limited อย่างเดียวต้องปรับเป็น สี่ต่อสองต่อสอง ซึ่งก็อ่ะถ้ามันได้เท่านี้มันก็ได้เท่านี้อ่าสีเพี้ยนไหมมันควรจะเพี้ยนยังไงหรอ นั่นแหละคือคำถาม มันควรจะเพี้ยนยังไงอ่ะ อันนี้ไม่รู้เลยว่ามันควรจะเพี้ยนแบบใดอ่ะแต่ไม่เป็นไรสำหรับเราเราว่าคือกันณตอนนี้นะ for now for now นะตอนนี้